านดวงใจ โอ้ยเจ็บหัว เอายางอันนี้มัดผมแล้วก็เจ็บผมหมด โอ้ยเจ็บหัว เจ็บเจ็บเจ็บหัว ฮอดยามมื้อแลงก็เอาออกก่อนดอกเจ็บหัวแรง Hello everyone for watching thank you so much Thank you สวัสดีเด้อพี่น้องห้าล้านดวงใจ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทางพี่จักคน นี่มาจักคน อืมมันกินยาไปเนาะลืมบัดนี้ กินยาไปเนาะลืม ลืมเป็นเป็นจักกินยาบ่กินยา โอ้ยกินยายังบัดนี้เนาะ กินยาจักคำก่อนนะ ยาเบิดแล้วมื้ออื่นสิได้ไปซื้อยาอีกนะ ยาพาราเบิดแล้วนี่ ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะบ่าวเป็ดขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวเป็ด <laughs> อัน โอ้ช่องนี้ป้าเดือนนั่นช่องนี้ป้าเดือนผ่านแต่ปีกายปีก่อนนี่ตั่ว อันสองอันจั่งค่อยบ่พู้นช่องพู้นป้าเดือนเปิดไว้พู้นบ่ทันได้ผ่านช่องช่องนี้ป้าเดือนผ่านแล้วช่องนี้ป้าเดือนผ่านได้อั่นเงินแล้วป้าเดือนได้เงินสามเที่ยแล้วช่องนี้พู้นช่องพู้นที่ป้าเดือนเปิดคาอยู่พู้นป้าเดือนยังบ่ทันได้ผ่านอันนี้ป้าเดือนเปิดเอาอั่นทรัพย์เอาเหรียญซื่อซื่อดอกช่องนี้ป้าเดือนผ่านแล้วนี่ช่องใหญ่ป้าเดือนตัวนี้ช่องนี้ป้าเดือนผ่านแต่โดนโดนพู้นจนสิได้รอบที่สี่แล้วได้